กลับบ้านเลยดิ อุ้ยวันนี้เมย์สวยเป็นพิเศษนะ ไปหาหมอมาหมอบอกว่าพันบื้อมา
ไก่มันรุ่งเลย
อันน่ะก็บอกเรียวนี่อยากกินหมานี่ พี่นิวแหละการกินยาด้วยนะยาอยากกินอะไรที่ไขมันชุ่ม
ไม่รู้เลย
นะว่าเป็นเป็นเนื้อ
ก็ได้ กินเลย
แม่จ๋ายามกินเนื้อ
แล้วไม่รู้ ถ้าไม่รู้หนูจะ
เว้นเดี๋ยวปั๊บไปโบ
เป็นกินแต่พักโพจนอยากกินกับเป็นไว้โพกิน
เนื้อวะนิว
อุ้ยทุกคนวันนี้ฉันสวยนะฉันสวยเหมือนแม่เลยวันนี้นะแม่จะสวยนะ แม่มาเร็วอืมจุ๊บก่อน อืม เดี๋ยวอย่าลืมโอยอวยพรนะหนุ่ยมีทิปลานมีทิปสามทิปสี่ทิปลานนะ จนอย่าลืมสวดมนต์นะเด้อจนบอกว่า
เอาตั้งร้อยล้านเพื่อนก็รวยร้อยล้านก็ลุย
เวลาเวลาสวดมนต์ว่าตึงคิวลูกกูยังตึงคิวลูกกูยังแกได้ร้อยล้านยัง